เผยคะแนนทดสอบ RedMagic 10 Pro+ เกิน 3.1 ล้านคะแนน พร้อมยืนยันสเปคใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรม 24 GB พร้อมรอม 1 TB และจอ 144 Hz มีข้อมูลว่า RedMagic 10 Pro Series เตรียมที่เปิดตัวที่ประเทศจีน ในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ ส่วนเรื่องชิปเซ็ตก็ยืนยันแล้วครับว่าจะใช้เป็น Snapdragon 8 Elite และล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบยืนยันความแรง เผยออกมาแล้วครับ โดยคะแนนทดสอบของ RedMagic 10 Pro Plus ตัวท็อปสุด จะออกมาสูงถึง 3,116,126 คะแนน เรียกว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุด เท่าที่เคยเผยออกมาเลยครับ ซึ่งสเปคที่ใช้ทดสอบนี้จะใช้เป็นชิป Snapdragon 8 Elite ให้แรมมาที่ 24 GB รอม 1 TB มีหน้าจอแสดงผล 144 Hz นอกจากเรื่องความแรงแล้ว คาดว่า RedMagic 10 Pro Series จะมาพร้อมฟีเจอร์ gaming ที่น่าสนใจ ทั้งแบตเตอรี่ขนาด 7,050 มิลลิแอมป์หรือระบบระบายความร้อนแบบ IX Magic ช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 21 องศา เพื่อประสิทธิภาพที่ยิ่งขึ้นครับ ส่วนด้านดีไซน์ก็เป็นอีกจุดที่ RedMagic 10 Pro Series โดดเด่น เพราะจากทีเซอร์ก่อนหน้า เราจะเห็นดีไซน์หน้าจอที่เต็มตาขึ้น และมีขนาดที่ใหญ่ถึง 6.85 นิ้ว แบบไร้รูกล้องหน้าบนหน้าจออีกด้วยครับ